สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Edam เข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรวิธีการถนอมอาหารหรือว่าการเก็บรักษาถั่วงอกของเรานะคะ เมื่อเราซื้อมาเราก็ไม่อยากทิ้งนะคะ ยิ่งน้ำอยู่ต่างแดนนี่แพงมากๆเลยค่ะทุกคน หนึ่งแพ็คเหรียญยี่สิบเก้าก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด บาทบ้านเรานะคะ หนึ่งแพ็คก็อยากจะกินทั้งแพ็คให้หมดเลยนะคะ ไม่อยากทิ้งเลย ขั้นตอนแรกเราก็นำถั่วงอกของเรามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เอาส่วนเกินที่เราไม่ใช้ออกนะคะ แล้วเราก็หาภาชนะที่มีฝาปิดค่ะ นำถั่วงอกที่เราล้างนะคะ ลงไปใส่ในภาชนะ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมเลยค่ะ พอเราใส่น้ำท่วมเสร็จเราก็ปิดฝาภาชนะให้เรียบร้อยก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ วิธีนี้นะคะน้ำรองแล้วสามารถอยู่กับเราได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์นิดๆนะคะ แต่ไม่แนะนำให้อาทิตย์ยาวไปเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ถั่วงอกเน่านะคะ พออยู่หลายวันนะคะ อาจจะมีฟองเกิดขึ้นข้างบนนิดๆไม่ต้องตกใจนะคะ ก่อนที่เราจะเอามารับประทานเรานำไปทำความสะอาดล้างสัก สามสี่ น้ำนะคะ ถั่วงอกของเราก็สามารถทานได้แล้วค่ะ แล้วกรอบด้วยค่ะ เนื่องจากเขาอยู่ในน้ำเย็นๆในตู้เย็นนะคะ ทำให้ถั่วงอกเรากรอบอีกต่างหากค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีถนอมอาหารเล็กๆน้อยๆจากต่างแดนเอามาฝากทุกคนนะคะ ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Edam เข้าครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ